แม่น้ำเจ้าพระยาแควไหลมารวมเป็นสี่สาย ปิงวังยมน่านหลั่งไหล รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ แม่น้ำเจ้าพระยาแควไหลมารวมเป็นสี่สาย ปิงวังยมน่านหลั่งไหล รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ
จากเทือกเขาสูงชันทางชายแดนไทยพม่า ไหลรวมกับธารน้ำหลายสิบสาย ลำห้วยแม่ปิงขยายใหญ่กลายเป็นแม่น้ำปิง ไหลลดเลี้ยวลงไปในพื้นที่ราบลุ่มด้านทิศใต้ จากอำเภอเชียงดาว สู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ น้ำแม่ปิงที่ยังใสสะอาด เลี้ยงชีวิตบรรดาช้างงานในศูนย์ฝึกช้างแตงดาว เขตรอยต่ออำเภอแม่แตงกับเชียงดาว นับเนื่องจากอดีตที่ศูนย์แห่งนี้ยังฝึกช้างเพื่องานชักลากซุงในป่า จวบจนปัจจุบัน เมื่อไม้ในป่าลดน้อยลง จึงกลายเป็นการฝึกแสดงให้นักท่องเที่ยวชมเท่านั้น
พอเข้าแถวใหม่นี้กวาง
การเวลาเปลี่ยนแปลงไป แต่สำนึกในบุญคุณที่ช้างมีต่อคนยังคงเดิม ทุกๆปีในช่วงวันสงกรานต์หรือเทศกาลปีใหม่ของชาวพื้นเมืองเหนือ เจ้าของช้างและบรรดาควานช้างพร้อมใจกันจัดพิธีรดน้ำดำหัวช้าง เพื่อแสดงความรำลึกในบุญคุณที่ช้างมีต่อพวกเขาเสมอมา ด้วยเครื่องบูชาคารวะ ไม่ต่างไปจากพิธีรดน้ำดำหัวคนแต่อย่างใดน้ำส้มป่อย หรือน้ำที่แช่ด้วยฝักส้มป่อย เป็นไม้สมุนไพรประเภทไม้เถาชนิดหนึ่ง ชาวล้านนาถือเป็นของสูงใช้ในการสักการะสิ่งที่ตนเคารพ การเอาน้ำส้มป่อยลูบผม ถือเป็นการขับไล่สิ่งชั่วร้ายสร้างความสุขสวัสดีแก่ชีวิต และขอสมาลาโทษต่อการกระทำที่ได้ล่วงเกินไป กรวยดอกไม้แทนเครื่องบายสีเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ช้าง
มาเข้ามา เอาวันนี้ก็เป็นวันดีปีใหม่ขอให้สุขสบายอายุมันขวัญยืนเนอะอย่าไปเจ็บไปเป็นหยัง อืม ต้องเป็นยัง
บอนเอ้ย บอนอยู่ดีมีสุขเนอะไม่ได้ไปเจ็บไปเป็นอย่างอยู่ด้วยกันจนเฒ่าจนแก่เนอะ
อืม อ่าดีมากเลย อ้าวหาฟังไฟด้วยนะทำไมเลี้ยงนี่กันเนอะ อ้าวผมก็ทำทุกปี ที่ทำนี่ก็เพราะว่า ช้างเนี่ยให้บุญคุณกับผม ได้มีอาชีพทำอย่างนี้แล้วก็ผมก็ให้ตอบแทนบุญคุณช้างนะฮะ เพื่อเราจะได้สบายใจแล้วก็เป็นสิริมงคลกับตัวเราด้วย
ช้างงานกว่า ยี่สิบ เชือกได้รับการปรนนิบัติเป็นพิเศษในวันนี้
วันนี้วันปีใหม่ของ
หลังจากทำงานเอื้อประโยชน์ต่อเจ้าของมาตลอดปี
เออไปเอากำกำนั้นไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ดีมี
แต่ก็มีลูกช้างบางเชือกไม่ยอมให้รดน้ำดำหัว ด้วยเข้าใจว่าจะถูกฉีดยาเหมือนทุกครั้งที่เห็นสัตวแพทย์มายืนอยู่บนแท่นนี้
อืม เอาเอาเอา เออเอาไว้เป็นแถวเดียวกันข้างนอกมันแบบเข้ามาอืม อืม อืม นี่นี่ เอาตามกัน
เร็วๆ
เสร็จพิธีแล้วก็ปรนเปรอช้างด้วยอาหารจานโปรด คือกล้วยและอ้อย ในปริมาณที่มากกว่าวันธรรมดา แล้วพากันไปอาบน้ำในแม่น้ำปิงอีกครั้ง อันนับเป็นกิจกรรมที่สร้างความพึงพอใจให้กับช้างมากที่สุด ตามวิสัยของสัตว์ที่ขี้ร้อนและขาดน้ำไม่ได้ ดังปรากฏว่าช้างตัวหนึ่งจะกินน้ำมากถึง หกสิบ แกลลอน หรือราว สิบห้า ปี๊บต่อวันทีเดียว จากอำเภอเชียงดาว แม่น้ำปิงไหลลงมาถึงอำเภอแม่แตง ขนาดของแม่น้ำกว้างใหญ่ขึ้น เมื่อมีแม่น้ำแม่แตงไหลมาสบ ปริมาณน้ำเฉลี่ยถึงปีละ แปดร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรของแม่น้ำแม่แตง ได้ทำให้แม่น้ำแม่ปิงก่อประโยชน์ทางชลประทานแก่ประชาชนสองฝากฝั่งอย่างมาก พื้นที่ป่าสองฝั่งแม่น้ำแม่แตงอันอุดมสมบูรณ์ นับเป็นป่าต้นน้ำลำธารที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศ โดยเฉพาะป่าขุนคอง บนดอยสันคมพระ เขตอำเภอเชียงดาว ซึ่งถือเป็นจุดกำเนิดของลำน้ำแม่แตง
ที่อยู่มากมายอยู่ในภาคเหนือไม้สักเต็งรังมากลาง สร้างบ้านต่อเรือทำเครื่องใช้เอ่ยป่าไม้เอ่ยของไทย อยู่ในภาคเหนือแม่สักเต็งรังมากังมาเขือตั้งบ้านต่อเรือทำเครื่องใช้เอ่ย ป่าไม้เอ่ยของไทย
เด็กนักเรียนชาวเขาเผ่าลีซอ
อยู่ในภาคเหนือแม่
พร้อมใจกันปลูกป่า
เต็ง
เพื่อร่วมรำลึกถึงวันสิ่งแวดล้อมโลก ห้า มิถุนายน และสะท้อนถึงจิตใจที่รักและหวงแหนป่าขุนคอง ซึ่งครั้งหนึ่งในอดีต บรรพบุรุษชาวลีซอของพวกเขา เคยเผาทำลายป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยอย่างรู้เท่าไม่ถึงการมาก่อน กิจกรรมปลูกป่าในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนประถมศึกษาขุนคองกับหน่วยพัฒนาต้นน้ำที่ ยี่สิบหก ตามโครงการปรับปรุงต้นน้ำแม่ปิงตอนบนของกองอนุรักษ์ต้นน้ำกรมป่าไม้
พับอย่างนี้เลย สมมติว่าเอ็นตรงนู้นเอ็นมางี้เราก็พับ ตั้ง
ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเลถึงกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร ในเขตอากาศที่มีฝนตกตลอดปี พื้นที่ป่าขุนคองจึงเอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ธรรมชาติแบบป่าดงดิบ และป่าดิบเขา ขุนคองจึงเป็นขุนน้ำหรือต้นน้ำของลำน้ำหลายสายที่ไหลไปลงแม่น้ำแม่แตงและแม่น้ำปิง ความสมบูรณ์ของป่าขุนคองจึงส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของชาวล้านนาในพื้นราบอย่างยิ่ง แต่การทำลายป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยอย่างหนักในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ทำให้พื้นที่ป่าขุนคองลดลงอย่างน่าวิตก กองอนุรักษ์ต้นน้ำกรมป่าไม้ จัดตั้งหน่วยงานขึ้นดูแลรักษาป่าขุนคอง โดยมีภารกิจหลักคือการปลูกป่าทดแทน อันหมายถึงการแปรสภาพภูเขาหัวโล้นทั้งหลายให้คืนสู่ความเป็นป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ดังเดิม ทุกๆปีเมื่อฤดูฝนใกล้มาเยือน กล้าไม้นับหมื่นนับแสนต้นถูกเพาะชำ เตรียมไว้ให้กองทัพคนงานนำไปปลูกทันทีที่ฝนเม็ดแรกชะผืนแผ่นดิน กล้าไม้ส่วนใหญ่เป็นไม้สนสามใบ เพราะนี่คือพันไม้ดั้งเดิมของป่าขุนคอง ทั้งยังมีคุณลักษณะที่เติบโตเร็ว ทนทานต่อวัชพืชประเภทหญ้าคาได้ดี และยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่ใช้ทำน้ำมันสนได้อีกด้วย ไม้สนหนึ่งต้นถูกโค่นถางด้วยเวลาไม่กี่นาที แต่ใช้เวลาในการเติบโตเต็มที่ เจ็ดถึงสิบ ปี แต่ด้วยความมานะพยายามอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่มีการจัดตั้งหน่วยอนุรักษ์ต้นน้ำขุนคองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จึงมีกล้าไม้สนกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านต้น อย่างรากเติบใหญ่ขึ้นเป็นป่าทดแทน ในพื้นที่ถึงกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ไร่โครงการปลูกป่าทดแทนดำเนินไปพร้อมๆกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวลีซอขุนคอง ให้ก้าวพ้นจากการเป็นผู้ทำลาย มากลายเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจคืนความเขียวขจีสู่ป่าขุนคองดังเดิม
เก็บทีละแกนทีละ
แม่บ้านลีซอสามคนนี้กำลังเก็บผลสาลี่จากแปลงทดลองแปลงแรกด้วยการสนับสนุนของหน่วยอนุรักษ์ต้นน้ำขุนคองตามโครงการส่งเสริมให้ปลูกพืชเมืองหนาวประเภทสาลี่ บวย ท้อ พลับ และเกาลัด
那个嘛，
แทนการปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอยอย่างที่เคยเป็น
那个小户口，嗯。มึงเหรอ
ให้ความรู้ด้านการตลาดด้วยการรู้จักคัดผลใหญ่ๆมาบรรจุหีบห่อก่อนส่งไปจำหน่ายทำให้ได้ราคาดีถึงกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท
我。
วันนี้พวกเธอเก็บสาลี่รุ่นแรกจากน้ำพักน้ำแรงได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัมทีเดียว โรงเรียนประถมศึกษาขุนคอง ถูกจัดตั้งเพื่อให้การศึกษาแก่ลูกหลานชาวลีซอ โดยมีเป้าหมายให้พวกเขาหยุดการอพยพย้ายถิ่นและทำไร่เลื่อนลอย พร้อมๆกับการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ เพื่อเด็กๆเหล่านี้จะเป็นความหวังใหม่ของขุนคองในวันข้างหน้า
ของไทย มีอยู่มากมาย ที่ในภาคเหนือ ไม้สักเต็งรัง มาค่ะมา สร้างบ้าน เออการปลูกป่ามันดีนะคะและวันนี้ครูจะให้เรียนมาช่วยครูปลูกป่า นะโดยการให้เรียนปลูกลงตรงนี้แหละถ้าโตขึ้นนักเรียนจะได้ไปปลูกเองนะคะ
ธรรมชาติลำห้วยลำธารที่ น้ำไหลลงสม่ำเสมอ <coughs> ลงสู่ลำห้วยลำธาร ทีนี้เมื่อถูกทำลายไปแล้วบางห้วยก็แห้งลงนะเมื่อเราฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ปลูกขึ้นมาใหม่แล้วเราก็หวังว่า ในอนาคต ไอ้ลำห้วยที่เคยแห้งลงจะมีน้ำไหล หล่อเลี้ยงไปตลอดปีคือไหลลงสู่ อ่าอย่างขุนคลองนี่ก็น้ำไหลจากแม่คลองลงสู่ แม่แตงให้ได้ตลอดปีแล้วก็ลงสู่เจ้าพระยา ซึ่งเป็นสายน้ำสำคัญของประเทศไทย
แม้จะเป็นเพียงสาขาหนึ่งของแม่น้ำปิง แต่แม่น้ำแม่แตงก็มีความยาวถึง ห้าสิบ กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่รองรับน้ำฝนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ตารางกิโลเมตร ไหลผ่านพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเชียงดาว และเขตป่าสงวนอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีสภาพเป็นป่าต้นน้ำชั้นหนึ่งที่ยังอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติบริสุทธิ์สองฟากฝั่ง เย้ายวนใจบรรดานักเดินทางผู้แสวงหาลมหายใจแห่งป่าเขาลำเนาไพร ทำให้แม่น้ำแม่แตงมีชื่อเสียงในฐานะแหล่งธุรกิจท่องป่าที่คึกคักมากแห่งหนึ่งของภาคเหนือ พระราชบัญญัติปิดป่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทำให้ช้างงานในเขตภาคเหนือจำนวนมาก ต้องหันเหมาสู่วงจรของธุรกิจท่องป่า แทนการชักลากซุงเหมือนในอดีต งานใหม่ของช้างคือการนำพานักท่องเที่ยวสัมผัสกลิ่นอายธรรมชาติอย่างใกล้ชิด จากป่าลึกสู่ลำน้ำกว้างใหญ่ เดินล่องน้ำไปสู่ที่พักกลางป่า เพื่อเตรียมตัวสำหรับการผจญภัยในแม่น้ำ อันน่าตื่นตาตื่นใจในวันรุ่งขึ้น พร้อมๆกับการเติบโตของธุรกิจเที่ยวป่า อาชีพใหม่ของชาวกะเหรี่ยงและมูเซอร์สองฝั่งแม่น้ำ คือบริการที่พักกลางป่า พร้อมอาหารและเครื่องดื่มสำหรับนักท่องเที่ยว รวมทั้งบริการจัดล่องแพไม้ไผ่ ที่จะขาดเสียไม่ได้ในรายการนำเที่ยวป่าแม่แตง เกาะแก่งกลางลำน้ำแม่แตงตลอดสาย คือสิ่งท้าทายนักผจญภัยใจกล้า ที่จะฝ่าอันตรายไปสู่จุดหมายปลายทางด้วยความตื่นเต้นสนุกสนาน ในขณะที่ตำนานของคนที่เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ ก็ยังถูกนำมาเล่าขานให้ได้ยินกันอยู่เสมอสายตา พละกำลัง และการตัดสินใจ คือปัจจัยชี้ขาดของการล่องแก่งแม่แตง อาชีพรับจ้างทอแพให้นักท่องเที่ยว กลายเป็นอาชีพใหม่ที่ทำรายได้ให้บรรดาหนุ่มชาวกะเหรี่ยง ที่เกิดและเติบโตขึ้น ท่ามกลางไอดินกลิ่นป่าและกระแสน้ำ แพหนึ่งลำสำหรับนักท่องเที่ยว ห้าถึงหก คน จะใช้ไม้ไผ่ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ลำ นำมาผูกรวมกัน สนนราคาลำละ สามร้อย บาท แต่เมื่อการเที่ยวป่าแม่แตงมีชื่อเสียงมากขึ้น ราคาแพก็พุ่งสูงขึ้นเป็นเท่าตัว เนื่องจากปริมาณไม้ไผ่ริมน้ำไม่เพียงพอจะรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก การตัดไม้ไผ่มาทำแพต้องเข้าไปในป่าลึกมากขึ้นทุกทีไม้ไผ่ที่เหมาะสำหรับการล่องแพในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวและมีเกาะแก่งมาก จะต้องเป็นไม้ไผ่ซางที่มีอายุมากกว่าหนึ่งปี ในขณะที่มีนักท่องเที่ยวมาล่องแพเฉลี่ยถึงวันละสิบลำ ต้องใช้ไม้ไผ่รวมกันวันละหนึ่งร้อยห้าสิบลำไผ่ หรือโดยสรุปแล้วในระยะเวลาหนึ่งปี จะมีไม้ไผ่ถูกตัดมาทำแพถึงประมาณสองล้านต้นทีเดียว ป่าไผ่ริมน้ำแม่แตงจึงมีแต่ต้นอ่อนที่เติบโตไม่ทันการเติบโตของธุรกิจท่องเที่ยว ราคาแพที่ต้นทางสูงขึ้น ในขณะที่เมื่อถึงปลายทาง แพของนักท่องเที่ยวก็แทบมีค่าเป็นศูนย์ เพราะไม่มีใครถ่อแพทวนน้ำเชี่ยวกลับขึ้นไปล่องลงมาใหม่ได้ที่บ้านศพกาย ปลายทางของการล่องแพ เด็กๆมีอาชีพคอยวิ่งลงไปจับจองแพ เพื่อนำไปขายต่อให้โรงงานแปรรูป ให้บุหรี่กับคนถ่อสักหนึ่งซอง พอเป็นสินน้ำใจ สองฝั่งแม่แตงที่บ้านศพกาย จึงมีโรงงานเล็กๆ แปรรูปไม้ไผ่จากแพนักท่องเที่ยว ทำเป็นไม้รั้วบ้านคอกสัตว์ หรือทำไม้นั่งร้านสำหรับสร้างตึกในเมืองใหญ่ ส่งไปขายในราคาเพียงมัดละ สิบแปดถึงยี่สิบสาม บาท ที่สั้นหน่อยก็ส่งไปเข้าโรงงานทำไม้เสียบลูกชิ้น ในสนนราคาเพียงกิโลกรัมละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์แต่กระนั้นก็ยังมีแพไม้ไผ่ของนักท่องเที่ยวตกค้างเป็นขยะในลำน้ำแม่แตงอีกมาก ในแต่ละปีต้องมีการจุดไฟเผาไม้ไผ่ทิ้ง เพื่อไม่ให้กลายเป็นสิ่งกีดขวางการล่องแพในปีต่อไป ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ว่า ระบบนิเวศของป่าต้นน้ำแม่แตง จะได้รับผลกระทบเพียงใดจากการสูญเสียไม้ไผ่ถึงปีละนับล้านต้น ห่างจากบ้านศพกายไปไม่ไกล มีแก่งหินขนาดใหญ่ระเกะระกะขวางอยู่กลางลำน้ำแม่แตง เรียกกันว่าแก่งกึด ไม่มีใครล่องแพผ่านจุดนี้ไปได้ ความรุนแรงของแม่แตงที่แก่งกึดเพียงพอจะทำให้ซุงท่อนใหญ่ๆแตกหักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จากนี้ไปอีกไม่ไกล สายน้ำแม่แตงก็จะไหลไปรวมกับลำน้ำปิง กลายเป็นแม่น้ำสายหลักของภาคเหนือต่อไป